สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเลเซอร์กันนะคะ เป็นเลเซอร์แสงสีเขียวเนาะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องสินค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อันนี้เปิดมาด้านในก็จะมี อันนี้จะเป็นกระบอกเลเซอร์ นี่จะเป็นหัวแปรงนะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะมีถ่านแล้วก็แท่นชาร์จนะคะ นี้เรามาดูกระบอกเลเซอร์กัน จะเป็นเลเซอร์ 303 นะคะ นี่จะเป็นที่เปิดเนาะ อันนี้จะเป็น นี่ตัวล็อก ก็จะมี ตัวล็อกนี่คือเรากันไม่ให้เด็กนำตัวเลเซอร์ไปเล่นเนาะ เพราะว่าเด็กอาจจะเล่นอันนี้นิดหน่อย ก็คือเวลากลัวเด็กเอาไปเล่นอย่างเงี้ย ไปสาดใส่ตาการ เอาไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ไปสาดใส่รถ เวลาเขาขับรถอยู่ อันตราย นี้เราลองมาประกอบกันดู นี่นะคะ ฐานต้องใส่ด้านนี้นะคะ ก็หมุนเนาะ เอาหัวแปรงมาใส่ด้วย แล้วทีนี้ เรามาเปิดก่อน นี่นะคะ กดส่อง อันนี้จะเป็นแสง อย่างนี้เนาะ มันจะหมุนอะ แต่เวลาใส่กำแพงจะสวยมากเลย นะคะ ก็สามารถใช้กับการเรียนการสอนได้ ใช้เป็น เลเซอร์ของ pointer ได้อย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นแสงเส้นตรงนะคะ เอาไว้ชี้ สำหรับใช้งานก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ ชี้เป็นเส้นตรงไป เส้นตรงก็คือ ส่องไกลสุดก็ 3 กิโลเมตรเนาะ เนี่ย จะเป็นแสงสีเขียว แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันอย่างเงี้ย มันจะเห็นได้ชัดมากเลย มันจะเป็นเส้นตรงสวย นะคะ สำหรับ ลิงก์สั่งซื้อนะคะ เดี๋ยว แปะไว้ใต้คลิปให้นะคะ ค่ะ เป็นเส้นตรงนะคะ เดี๋ยวจะชี้ไป อันนี้เราสาดใส่ดาวใส่พระจันทร์ให้ดู อันนี้คือแสงมันน่าจะประมาณ 3 กิโลอะ เท่าที่เคยส่องไปไกลๆสุดนะ อันนี้คือเราใส่หัวแปรงนะคะ เนี่ยมาส่องข้างนอกมันจะเป็นแบบเนี้ย สาดไป บนฟ้ามันจะไม่เห็นหรอก มันต้องมีสาดใส่วัตถุ อย่างเงี้ย หมุนมันสีดำ มันจะสวย เหมือนดาวไง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่องไว้นะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ